สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านแม็กมอไซค์นะครับผมก็เป็นช่อง YouTube นะครับที่ทำเกี่ยวกับการรับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมรถที่เห็นจอดอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผมไม่ใช่รถประมูลนะครับผมรถร้านเรามีมากถึง 90 คันเลยนะครับลูกค้าสามารถไปดูรถเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางร้านเองเลยนะครับผมที่ www.mcmocyc.com นั่นเองนะครับผมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับทางร้านเรานะครับยังให้บริการรับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมใครอยากจะขายรถรุ่นไหนนะครับง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่แอดไลน์มาที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีการทำเอกสารสัญญาซื้อขายอะไรให้ครบชัดเจนหมดเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีปัญหาไปถึงลูกค้านะครับที่มาขายรถให้กับทางเรานะครับเพราะร้านเรานะครับมีการจดทะเบียนพาณิชย์นะครับและมีการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่านั่นเองนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมไปได้รถบ้านสวยๆมาอีกหนึ่งคันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะว่าวันนี้ได้รถอะไรเข้ามานะครับผมไปดูคลิปกันได้เลย
ร้าน MC มอไซค์นะครับวันนี้จะมารีวิวรถเข้าใหม่กันนั่นก็คือเจ้า Honda Forza 350 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 เลขไมล์เนี่ยจะวิ่งมาอยู่ที่ประมาณ 8,000 กิโลนะครับเป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวและคนเดียวในเล่มเลยนะครับผมคันนี้สภาพตัวรถค่อนข้างที่จะเดิมๆนะครับส่วนราคาขายเนี่ยคันนี้เดี๋ยวเราจะขายให้ในราคาเบาๆนะเพราะว่าคันนี้เป็นรถคันที่ผมไปช่วยลูกค้าซื้อนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยต้องการที่จะนำเงินนะครับไปจ่ายค่าเทอมให้กับลูกๆนะครับผมคันนี้ผมก็เลยซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงนะครับก็คือซื้อมาราคาสูงมากๆนะครับผมเลยกะว่าจะเอามาขายให้ในราคาเบาๆเหมือนกันนะครับจะได้ออกง่ายๆนะครับ ส่วนหากใครนะครับอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือ2ได้ราคาสูงนะครับไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนะครับสามารถติดต่อมาขายรถให้กับผมได้ที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 นะครับทางร้านเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านจริงๆและก็จ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวแบบละเอียดกันนะครับกับเจ้ารถ Forza 350 คันนี้ว่าสภาพตัวรถอะไรต่างๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับคันนี้นะครับกระจกอะไรต่างๆเนี่ยยังเป็นของเดิมๆอยู่นะรวมแม้กระทั่งชิลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับชิลด้านหน้าก็ใสๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้ากระจังอะไรต่างๆก็คือยังดูเป็นของเดิมนะครับแล้วก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมอยู่นั่นเองนะครับไฟหน้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นไฟหน้าที่มีตัวโคมด้านในที่เป็นสีดำนะครับนี่ก็จะดูสวยงามเลยนะครับตัวกรอบไฟด้านหน้าเองก็คือไม่มีตำหนิรอยแตกร้าวนะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับจะเป็นสีแดงเงานะครับสีแดงเนี่ยค่อนข้างที่จะสดสวยงามตามปกติเลยนะครับบังโคลนด้านหน้าอะไรต่างๆก็คือยังไม่มีรอยถลอกอะไรนะครับจอนบังโคลนก็ยังมีอยู่ครบนะครับทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับผมส่วนระบบเบรกเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะให้มาเป็นนะครับ ABS ก็คือจะมีสติกเกอร์แปะเอาไว้ว่าเป็น ABS นั่นเองนะครับจานเบรกนะครับผิวสัมผัสของจานก็คือยังคงเรียบเนียนตามปกติอยู่และก็ ยางรถนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นยางเดิมๆจากตัวรถอยู่นะครับผมสภาพดอกยางก็คือจะเหลือตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับคราวนี้เราจะมาไล่ดูกันต่อนะครับในส่วนของชุดสีด้านข้างตัวรถกันนะครับนี้นะครับผมก็สวยงามนะครับนี่ชุดสีก็เงาๆแบบนี้เลยนะครับนี่ไล่ลงมาต่อเรื่อยๆนะครับจะเห็นถึงความเงาของตัวรถนะครับแล้วก็ในส่วนของใต้ท้องเนี่ยทางด้านฝั่งนี้เองก็ยังไม่มีการกระแทกกับตัวฟุตบาทหรืออะไรนะแล้วก็ชุดสีด้านหลังนะครับโดยรวมก็ถือว่ายังคงเรียบเนียนตามปกตินะครับให้ดูตรงจับมือด้านหลังตรงนี้นะครับจะเห็นว่ายังไม่มีรอยถลอกนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราชอบเช็คกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับก็คือเหล็กพักเท้าตรงนี้ก็ยังคงดูเนียนสวยงามตามปกติในส่วนของท่อรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยคันนี้ยังเป็นท่อเดิมๆนะครับไม่มีการผ่าหรือว่าทำเสียงท่อรถมานะครับด้านหลังก็จะเป็นจานเบรกเหมือนกับทางด้านหน้านะครับผมแล้วก็ยางนะครับคันนี้ก็ยังเป็นยางเดิมๆอยู่เหมือนกันนะนี่สภาพดอกยางก็คือหนาๆตามที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ บังโคลนด้านหลังยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับไฟท้ายอะไรด้านหลังก็ไม่มีตำหนิรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะครับจับมือด้านหลังฝั่งนี้ก็ยังคงมีมาให้อยู่เหมือนกันนะครับโช้ครถทั้งสองฝั่งก็ยังเป็นโช้คเดิมๆนะครับชุดข้างแน่นอนนะครับว่าคันนี้เนี่ยเดิมตั้งแต่ภายนอกนะครับพวกนี้จะเป็นของเดิมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมส่วนนะครับตรงเหล็กพักเท้าทางด้านนี้นะครับจะไม่มีรอยล้มมานะครับผมแต่นะครับไม่ใช่ว่ารถไม่มีตำหนินะครับผมเดี๋ยวจะมาชี้ให้ดูนะครับรถคันนี้นะครับด้านหลังตรงนี้นะครับผมจะมีรอยตำหนิอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะครับผมจะเป็นรอยเล็กๆน้อยๆอยู่ประมาณนี้นะ โลโก้อะไรต่างๆก็คือยังมีมาครบนะครับผมแล้วก็ให้ดูนะครับตำหนิที่ลูกค้าควรจะต้องทราบเอาไว้ก่อนเลยนะครับนี่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับโดยรวมเนี่ยยังดูสวยงามตามปกติอยู่ใช่ไหม แต่จะมีรอยนะครับก็คือรอยตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือผมเนี่ยจะแจ้งลูกค้าเสมอนะครับถ่ายคลิปทุกคันนะครับรถคันไหนลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าไอ้คันนี้มันมีรอยถลอกมาแล้วจะไม่แจ้งนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะแจ้งตลอดนะครับว่ามันมีรอยตรงไหนก็คือชี้ให้ดูเลยนะครับลูกค้าก็เป็นคนตัดสินใจเองแล้วกันนะว่ารอยตำหนิที่เกิดขึ้นนะครับเล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะครับลูกค้ารับได้ไหมนะครับมีติอะไรหรือเปล่านะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูกันนะครับเกะด้านหน้าซ้ายตรงนี้นะครับจะมีนะครับผมเดี๋ยวผมขอเปิดเกะนิดนึง นี่ เกะด้านหน้าซ้ายตรงนี้นะครับจะมีกุญแจรถอยู่นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือเขาใส่ตัวในเรื่องของปลอกกันรอยมานะครับที่ตัวรีโมทนี่ก็จะมีมาให้1ตัวมีไม้ไอติมมาให้2อันนะครับแล้วก็แผ่นรหัสบาร์โค้ดมีมาให้ครบนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะมีช่องนะครับเป็น USB นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดหากเรานะครับอยากจะ เปิดฝาถังน้ำมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะมาเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่กดปุ่มนี้1ครั้งเพื่อให้ตัวรถเนี่ยหากับรีโมทพอเขาหาเจอปุ๊บเราบิดมาทางขวา1แกร็กนะครับกดด้านบนนะครับจะเป็นการเปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมเราสามารถเติมน้ำมันได้โดยที่ไม่ต้องลุกลงจากรถแล้วก็กดปุ่มด้านล่างจะเป็นการเปิดเบาะนั่นเองนะครับส่วนเบาะรถคันนี้นะครับยังเป็นเบาะเดิมๆอยู่นะครับผมยังไม่มีการปาดหรือว่าไปตกแต่งอะไรนะนี่คันนี้ก็จะสภาพเดิมๆทั้งคันแบบนี้ ในส่วนของ U-Box เนี่ยรถคันนี้นะครับจะกว้างขวางเลยก็คือสามารถที่จะใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเต็มใบได้เลยนะครับถึง2ใบนะครับผม มีช่องนะครับสำหรับแบ่งหมวกกันน็อกมาให้แผ่นกันความร้อนนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนกำมะหยี่ตรงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนใต้เบาะนั่นเองนะครับแล้วก็รถเนี่ยเจ้าของเป็นสายจอดนะครับคันนี้เจ้าของเพิ่งจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใช้กันได้อีกยาวๆพวกถุงเครื่องมือนะครับคันนี้ก็ยังมีมาให้ครบอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบัตรส่วนลดในการเข้าเช็คระยะอะไรต่างๆนะพวกคู่มือนะครับคันนี้ก็มีมาให้ครบนะครับผมแล้วก็ book service เล่มสีขาวนะครับก็ยังมีมาให้เหมือนกันนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกเอกสารตัวรถแล้วนะครับผมนี่ก็ทุกอย่างมีมาให้ครบทั้งหมดเลยนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ หน้าจอรถกันนะครับนี่ตัวนี้นะครับหน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เลขไมล์นะครับจะวิ่งอยู่ที่ 8,500 กิโลนะครับผมตัวหน้าจอบอกอะไรได้บ้างนะครับบอกได้ตั้งแต่เวลานะครับอุณหภูมิเครื่องน้ำมันนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะดูทริปได้อัตราการกินน้ำมันอุณหภูมินะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่มีอยู่นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับนอกจากจะมีระบบ ABS ที่เป็นไฟสีส้มๆตรงนี้ให้แล้วยังมี traction control มาให้อีกต่างหากนะครับส่วนชิลเนี่ยนะครับตรงนี้จะเป็นชิลไฟฟ้านะครับก็คือสามารถปรับขึ้นลงนะครับได้เพียงปลายนิ้วเท่านั้นเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับแต่ก่อนสตาร์ทนะครับผมนี่เช่นเคยเลยนะครับผมขาดไม่ได้นะครับนี่ตรงนี้ละกันมองเห็นคอท่อชัดดีนะครับนี่จิ้มให้ดูเลยนะครับว่าเครื่องเย็นๆผมสามารถจิ้มคอท่อได้แบบนี้นะครับและมากดปุ่มสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ติดเรียบร้อยนะครับผมเดินเบาอะไรต่างๆก็คือปกติหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คกันในเรื่องของระบบไฟกันก่อนนะครับ เมื่อกี้เราดูชิลด้านหน้าไปแล้วที่เป็นไฟฟ้านะครับว่ามันสามารถขึ้นลงได้ปกติแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับอันนี้ผมเปิดเป็นไฟฉุกเฉินนะครับผมก็จะกระพริบสองข้างพร้อมกันส่วนไฟด้านหน้านะครับก็จะเป็นไฟ daytime แบบนี้อันนี้มาพร้อมกับไฟต่ำนะครับเดี๋ยวเปิดไฟสูง นี่ไฟสูงก็จะติดด้านล่างเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เต็มๆนะครับเราไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่ ด้านหลังนะครับติดหมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันที่ไฟเบรก นี่แสงไฟเบรกมาปกตินะครับส่วนเสียงท่อรถ ทุกอย่างเสียงเดิมๆจะเป็นประมาณนี้นะครับเสียงค่อนข้างที่จะเงียบเหมือนเดิมเดี๋ยวเราลองเร่งเครื่องกันสักนิดนึง รถไม่มีควันนะครับผมแล้วก็ลองดูจากตอนที่บิดด้านบนกันบ้างนะครับ เห็นไหม คันเร่งอะไรต่างๆเนี่ยตอบสนองต่อมือปกติเลยนะครับแล้วก็รอบเครื่องยนต์เนี่ยบิดขึ้นไวนะครับอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมทีนี้เราสามารถดับเครื่องยนต์ได้ที่ปุ่มสีแดงอันนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นการดับเครื่องยนต์แล้วนะครับผมทีนี้เรามาสรุปคะแนนตัวรถกันนะครับคันนี้น่าเสียดายตรงที่ว่ามีตำหนิประมาณ 2-3 จุดที่ผมแจ้งให้ฟังนะครับให้ดูนะ สภาพตัวรถโดยรวมเนี่ยผมก็ยังให้คะแนนอยู่ประมาณราวๆ 90% ละกันนะครับก็ถือว่ายังพร้อมใช้งานได้ตามปกตินั่นแหละนะครับส่วนเรื่องราคานะครับ จากการที่เช็คมานะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยยังขายกันอยู่นะครับประมาณ 129,000 นะครับ 135,000 139,000 ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคันนี้นะครับเราขายให้ในราคาเบาๆนะครับเพียงแค่ 118,900 บาทนะครับผมก็จะถูกกว่าที่อื่นนะครับผมหลายพันเลยนะครับหลายหมื่นเลยนะครับผมราคานี้นะครับเรารวมการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าตัวรถเรายังมีการรับประกันเครื่องให้30วันเหมือนเดิมมีการรับประกันเกี่ยวกับการโอนให้นะครับแล้วก็ที่ร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถจัดส่งให้ได้หมดและก็รองรับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าเองด้วยหรือถ้าเกิดหากใครนะครับอยากจะเข้ามาดูรถคันจริงก่อนก็สามารถมาได้เลยที่ซอยเพชรเกษม77หากมาไม่ถูกนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์มือถือ 080-558-0396 หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ID Line @mc1331 มีตัวแอดนำหน้าด้วยไงวันนี้นะครับก็ขอฝากเจ้า Honda Forza 350 คันนี้นะครับเอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกหนึ่งคันด้วยนะครับผมและถ้าเกิดหากใครอยากจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองสักคันก็อย่าลืมนึกถึงร้านผมด้วยนะและถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับไงวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ